สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ไข่ต้องการจะมารีวิวไพ่ชุดใหม่ที่ไข่ได้มา อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำต่อ จากการรีวิวไพ่ที่เป็นชุดแรกไปแล้วนะคะ ที่เป็นไพ่ของพ่อมดแม่มดที่เป็น Wizard Tarot นะคะ อันนี้มาดูกันพลังงานของชุดต่อมาไพ่ของ Wizard เป็นไพ่ที่เป็น Rider Waite 78 ใบเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกล่องใหญ่แล้วก็มาพร้อมด้วย book ที่แบบ เขาเรียกว่า book ที่เหมือนหนังสือที่แบบว่าซื้อแบบปกแข็งๆดีๆเลยอะ นี่ต่อมาชุดนี้ค่ะ ตามชื่อคลิปนะคะ มันเป็นไพ่ที่ชื่อนี้ เห็นไหม The Light Seers Tarot นะคะ The Light Seers Tarot มีไพ่ 78 card and guidebook นี่ คือไข่ชอบ เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ อันนี้นะคะ มีเป็น guidebook เล่มประมาณนี้นะคะ เล่มเล็กๆ อ่านแบบว่าง่ายๆ soft ๆเบาๆ พกไปไหนก็ได้เหมือนพก dictionary อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เช่นเดียวกัน เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ว้าว ดีงามพระราม8อย่างเช่นเขาบอกว่า Ace of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญ The beginning of a new venture or task, new idea, planting seeds for the future, great potential for success, manifesting power, ambition, prosperity อะไรก็ตามแต่ตรงนี้มันเป็นพลังงานที่อ่านได้ทั้งในแง่ของความรัก การงาน การเงิน หรืออะไรก็ตาม เป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ The Star อันนี้คืออ่าน อันนี้คือเปิดมาแล้วแบบมันสุ่มนะคะ ไข่สุ่มอ่านให้ The Star expectation fulfill which grant opportunity healing after traumatic events knowing you are on the right path inspiration renew hope อันนี้เป็นคำที่เป็นเหมือนเป็นคำ guideline เป็น keyword ของไพ่แต่ละไพ่ นะคะ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกคือมันก็เหมือนกับไพ่ที่ไข่อ่านที่ใช้ในชุดอื่นๆอยู่แล้วที่เป็น 78 ใบ แต่ไข่ต้องการที่ มารีวิวให้สำหรับคนที่สนใจ แล้วก็มีใครหลายคนที่อยากจะแบบว่าหาสะสมไพ่หรือเป็นการที่เหมือนแบบว่ามาให้ เกร็ดอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพวกนี้ไข่ก็จะไม่ได้ใช้ book หรือไม่ได้อ่าน book อยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เหมือนกับไพ่ที่แบบพวกแบบว่าไพ่ชุดนี้ 78 ใบเช่นเดียวกัน ไพ่ ชุดนี้ 78 ใบเช่นเดียวกัน แล้วก็ไพ่ชุดนี้ 78 ใบเช่นเดียวกัน นะคะ คือจะพยายามมีไพ่หลักไว้ให้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไพ่ Oracle ทีนี้มาดูว่ามีเป็นไพ่อย่างไรบ้าง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ กล่องมาด้วยแบบสีเขียวๆแบบนี้ นะคะ กล่องมาแบบนี้สีเขียวๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบนี้ คือขนาดก็จะแบบ ก็โอเค สวยงาม อย่างที่บอกเป็นไพ่ด้านหลังที่เป็นลายนี้ทั้งหมด ทุกใบก็จะเป็นลายแบบนี้หมดเลย เป็นลายสีดำๆแบบนี้ แต่ด้านหน้าค่ะ คือไพ่เซตนี้จะมีความที่แบบว่า คือมันจะมีการเล่าเรื่องราว คือไพ่ Rider Waite เนี่ย 78 ใบเหมือนกันก็จริง แต่การวาด การเล่าเรื่องราว จะมีอะไรบางอย่างที่ต่างไป High Priestess High Priestess คือเราไม่เคยเห็นภาพที่เป็น High Priestess ในแง่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอย่างที่แบบว่าเป็นอีกแง่หนึ่งนะคะ เป็นอีกแง่มุมหนึ่ง The Fool อันนี้ก็จะต่างไปหน่อยนึง แต่ว่าจะคล้ายๆกันก็คือ ยืนบนหน้าผา กล้าเสี่ยงกับอะไรหลายอย่าง กล้าเริ่มต้นกับอะไรหลายอย่างในชีวิต The Magician คล้ายๆกับคนที่แบบว่าเหมือนแบบสามารถควบคุมอะไรหลายอย่างได้ หรือว่าเหมือนมีเซนส์อะไรแบบนี้ด้วยสำหรับไพ่รูปนี้นะ แล้วก็คุมธาตุทั้งสี่ธาตุ ไพ่แบบนี้คือไพ่พลังงานของการคุมธาตุทั้งสี่ธาตุ The Magician The Empress กับ The Emperor มันจะต่างไปจากที่เราเคยเห็น The Empress กับ The Emperor มันจะมีความต่างไปจากที่เราเคยเห็นในหน้าไพ่อื่นๆ คือไข่ชอบเพราะว่ามันมีความที่แบบ มันเหมือนกันที่ลายเส้นมันสวยและต่างออกไป อย่างไพ่ที่เป็น วิสาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่นดูนะคะ Lover คือแบบมันเห็นถึงความแบบโอ้ คือแบบว่าเส้นผม ดึงดูดต่อกันและกันมาก มันหมายถึงแบบการลายเส้นต่างๆในหน้าไพ่แต่ละชุด มันจะมีอะไรบางที่เหมือนบ่งบอก มันสื่ออะไรหลายอย่างมากๆเลย แล้วแบบเวลาที่เห็นไพ่เหล่านี้มันไข่จะรู้สึกถึงการที่เหมือนแบบว่ามันสื่ออะไรมากๆ เหมือนพยายามเล่าเรื่องราวอะไรมากๆอยู่ตรงเนี้ย กับลายเส้น เนี่ยดูนะ เนี่ยดู strength ปกติเราจะเห็นผู้หญิงรูปหัวสิงโต แต่นี่คือผู้หญิงแล้วก็เป็นครึ่งที่มีสิงโต มันคือการถ่ายทอดอะไรบางอย่างที่ต่างออกไป แต่คือความหมายมันอ่านไปในแนวเดียวกัน เพราะมันคือไพ่ strength เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ทีนี้คือตรงนี้มีไพ่ที่เป็นดูนะ The Hermit The Hermit ก็คือเหมือนคล้ายๆไพ่ของคนที่แบบ เป็นไพ่ที่แบบว่าดูคนที่มีอายุแล้วก็ถือตะเกียงแล้วเหมือนเป็นคนที่แบบว่า เป็นเหมือนฤาษี เป็นไพ่ฤาษี เป็นไพ่ตัวแทนราศีกันด้วย และนี่คือดูนะเนี่ยเห็นไหม สงบ หรือว่าการเหมือนแบบ awakening การฟังอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับจิตวิญญาณ หรือว่าเข้าถึงอะไรที่มันลึกๆอะไรอยู่ตรงนี้ ไพ่ฤาษี ไพ่ของการที่มีความสงบอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ พยายามหาไพ่อะไรที่มันแบบว่า นี่แหละ อ่ะ มาดูอันนี้ ไพ่เดท คือมันเป็นการวาดที่ต่างออกไป แต่มันคือการอ่านที่เราอ่านในแง่เดิมที่เป็นไพ่เดทนั่นแหละ เดทและดูนะดูไพ่นี้นะคะ อันนี้หายากมากๆ ดูดีๆ เวลาใครอ่านไพ่เดทนะคะ ทั้งอ่านส่วนตัวและอ่านในคลิป เดทเนี่ยมันมักจะมีความหมายที่ว่า transformation แฝงอยู่ แล้วดูสังเกตดีนะคะว่าไพ่ชุดนี้เขียนว่าอะไร Death Rebirth Rebirth Reborn Transformation meaning ไปในทางนั้นเลย แล้วมันแปลกมากเพราะว่าเราไม่ได้เห็นคำว่า rebirth อยู่กับไพ่ Death แบบนี้ในไพ่ชุดอื่นๆที่เราเห็นกันทั่วไป มันจะค่อนข้างที่จะ หายากเหมือนกัน นะคะ มันค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกัน ชอบจังเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ทั้งลายเส้นทั้ง การที่เหมือนพยายามจะ แสดงอะไรบางอย่างตรงนี้แล้วดูนะคะ The Sun ขอนำเสนอเลยค่ะ The Sun คือดูดิแบบ มันคือพลังงานที่มัน extra ที่มัน extreme ที่มันแบบ huge ที่มัน major เยอะใหญ่ พลังงานที่รู้สึกถึงความที่แบบ รู้สึกอะไรไหมกับหน้าไพ่แบบเนี้ย มันคือพลังงานพระอาทิตย์ที่เหมือนแบบแผ่แบบ ซ่าน คือแบบว่า พลังงานบวกที่แตกกระจายแตกแผ่ซ่านออกมา <laughs> ใครจะใช้คำภาษาไทยไงดี คือมันเป็นพลังงานบวกที่แบบมากๆ เพราะไพ่ The Sun คือไพ่พลังงานอันดับหนึ่งที่บวกที่สุด Oh my god แล้วแบบสวยมากเลยอะ สวยมากเลย ชอบจังเลย ชอบจังเลยอะไพ่สวยนะคะ ชอบของลายเส้นหรือหลายๆอย่างที่แบบว่ามันมีความอาร์ตที่ต่างออกไปมากมายแบบที่ไม่ได้เห็นทั่วไปง่ายๆเหมือนกัน ดู อันนี้นำเสนออีกเหมือนกัน 8 ไม้เท้าค่ะ ดูดิ ดูลายสีดูลายเส้น ไม่ได้หาง่ายๆในชุดทั่วๆไปอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะ ไข่เลยเอาไพ่ชุดนี้มา ไข่แล้วไพ่ชุดนี้มา ชอบจังเลยอะสวยมาก ดูดิ 2ถ้วย ไพ่เซตเนี้ย2ถ้วยอ่ะอาจจะไม่ได้เห็นเป็นไพ่ของคนที่เป็นตัวคนผู้ชายผู้หญิง แต่2มืออ่ะที่ประสานกันแล้วมีน้ำที่เป็นถ้วย2ใบอ่ะ คือมันคือการตีความที่แบบ มันเป็นความอาร์ตมากๆเลยค่ะ ไข่ชอบมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ ชอบมาก ชอบมากเลย สำหรับตรงนี้ก็เป็นพลังงานที่บวกๆ
ยังไง
แล้วก็เป็นอะไรบางอย่างที่ไข่ต้องการจะมานำเสนอไพ่สวยๆให้ดูกันนะคะ เพื่อเป็นพลังงานบวกให้กับทุกคน ให้ทุกคนได้ตื่นเต้น เร้าใจกับตรงนี้ว่า เรามีพลังงานแบบนี้รออยู่ให้กับทุกคนนะ อยากให้ทุกคนได้ตื่นเต้นไปกับเรานะคะ เพราะว่าไพ่สวยมากๆ แล้วก็จะเอามาใช้กับทุกคนนี่แหละนะคะ รอรับพลังงานบวกจากไพ่สวยๆชุดนี้ แล้วก็ชุดอื่นๆที่ไข่มี แล้วก็ที่ไข่เอามาเพิ่มนะคะทุกคน ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้แล้วก็พูดคุยกันได้คอมเมนต์ได้นะคะยังไงขอบคุณมากๆเลยรอรับพลังงานบวกเยอะๆนะ ไปก่อนนะคะ รักค่ะ บ๊ายบาย